Das Gerät ist kaputt, aber es kann nicht schwimmen.
นี่คือ Blautopf Blautopf คือแอ่งน้ำที่ผุดขึ้นมา จากต้นแม่น้ำดานูบ แม่น้ำโดเนาแม่น้ำดานูบนี่ผุดขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้เขากำลังเอ่อซ่อมสร้างใหม่ๆ ใหม่มันยังไม่เสร็จไม่แล้วเขาก็เลยทางที่เคยเดิน มันก็เดินไม่ได้ เขาก็เลยเราก็เลยต้องมาทางทางนี้กัน ทางนี้กัน แล้วก็นี่ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตรงทางตรงนี้เด้ออันนี้ทางเขากำลังซ่อม ซ่อมซ่อมซ่อมนี่แหละ เริ่มจะเป็นสีฟ้าแล้วนี่เด้อแม่น้ำแต่ตรงนี้เขาเรียกว่าแอ่งแอ่งน้ำหรือว่า Blautopf แอ่งน้ำสีฟ้า โอ้ Ist schwer für การดานะ โอ้ไหนไหนไหนมันก็จะยากสำหรับคนที่ขึ้นสูงไม่ได้แล้วก็จะจะยากยากยากสูงนิดนึง แล้วก็ต้องระวัง แม้แต่ตัวเราเองเราก็ต้องระวังด้วย ว่าการเดินการขึ้นมานี่มันก็ไม่ง่ายหรอกเนาะแต่ว่าเอายังไงก็มาแล้วก็ให้ได้เห็นความสวยงามของแม่น้ำสีฟ้าเอาเดินตามคุณสามีคุณการดาเนี่ยเขาก็อยากให้เขาเห็น เขาก็ใจเอาใจสู้ ใจสู้หรือเปล่า สู้ไว้สู้สู้ถ้าใจไม่เอาจริงๆมาไม่ถึงหรอกเด้อนี่เด้อสิบอกให้ฮ่าอย่านี่ก็คือ คนที่เขาเดินมาเดินไปมันจะมีกังหัน แล้วก็จะมีแม่น้ำสีฟ้า Blue Danube Blautopf Ja Hoffe Hoffe noch blau Ja ฮ่านี่ไงคือโบสถ์โบสถ์ที่เราเห็นนี่ มองลงไปในน้ำมันก็จะเป็นเงาใต้น้ำเงาในน้ำเดี๋ยวไปดูว่าจะมีไหม จะมีหรือเปล่า เราไปดูกัน เราจะไปดูกันว่า ที่ว่าตาน้ำเนอะ มันพุดขึ้นมา มันอยู่อีกเมืองหนึ่งที่ต้นกำเนิดของแม่น้ำดานูบจริงๆอะนะ แล้วมันไหลผ่านภูเขาชเวบิชอาล อาลแปลว่าภูเขาชเวบิชก็คือชื่อ ชื่อภูเขาชเวบิช อันนี้ก็จะเป็น เอ่อร้านขายกาแฟขายของที่ระลึกแล้วก็จะมีเอ่อนั่นไง เอ่อ กังหัน ตอนนี้เขากำลังซ่อมสะอาดนี่ไง Blaubeuren นี่แหละ นี่แหละคือแม่น้ำสีฟ้า นี่แหละ นี่แหละของจริงของแท้ ของจริงของแท้เด้อนี่เด้อ ของแท้ของจริง เนี่ยแม่น้ำดานูบก็จะเกิดที่เมืองเอฮิงเยนอะไรประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ ไหลผ่านภูเขามา โผล่ที่นี่แล้วก็ไปจะเป็นแม่น้ำสีฟ้า อ่า แล้วมันก็จะไหลลงไปที่ เมือง อูม เมืองอูมเป็น เอ่อ เมืองอูมแล้วก็จะไหลเป็นสีฟ้านะเมืองอูมก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้แหละ แต่ก็บางบางฤดูกาล บางฤดูกาลแต่ฤดูกาลที่ จะเห็นแม่น้ำสีฟ้าก็ตรงนี้แหละ ตรงมาตรงนี้เขาก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้ทุก ตลอดไปตลอดกาลและนานเทิน นะเป็น ลงไป เขาก็มีการมี การดำการดิ่งการ ลงไปด้วยเด้อ นี่มี นี่นะเป็นภาพใต้น้ำ Schau mal, schau mal hier. Hier ist a, a view. Sehr schön. Mhm. Ja, blau. Gut. Super, super. อ่าฮะ Ja. นี่ก็คือเป็นภาพใต้น้ำ ภาพใต้น้ำเข้ามา komm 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 her. Die die Kirche und unten เห็นไหม มันก็จะเป็นภาพใต้น้ำของ แม่น้ำ นี่แหละแม่น้ำ ที่เป็นไหลไปเป็นแม่น้ำดานูบนี่แหละเด้อ แม่น้ำโดเนาปกติเราจะเข้ามาทางนู่นได้แต่พอดีเขากำลังซ่อมสร้างไง เดินเดินมาตรงนี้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 แล้วก็ หน้าฝนหน้าหนาวหน้าหิมะก็สวย สวยทุกฤดูกาลเป็นเงาใต้น้ำ ก็อยากจะบอกเล่าทุกคนว่าเออ นี่คือ ไฮไลท์ที่สุดก็คือ จุดสูงสุดจุดสวยงามที่สุดก็คือที่นี่ นี่แหละคือ แม่น้ำ ดานูบ จุดกำเนิดที่เรียกว่า Blaubeuren ยานี่ก็คือ แขกคนสำคัญของเรามาจากเนเธอร์แลนด์นะเนเธอร์แลนด์ เราก็พามาเที่ยว ไฮไลท์ของ ที่นี่ อยู่ดีมีแซบจ้า